ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
เมื่อสามชายฉกรรจ์ต้องมาประชันมุกเพื่อความอยู่รอดใน
เขาสามมิตร
เฮ้ย
เขาสามมัด
เฮ้ย
เขาสามมุก
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ว้า เจ้าตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ จะมาน้องนั่งหลับหงอยเหงาเศร้าซึมได้ยังไงปกติมุกก็ไม่ตลกอยู่แล้วยังมันทำซึ่งซึมอีก
Active น่าดู
ซึมเพราะมันไม่ตลกนี่แหละ
ทำไมต้องว่าร้ายกันขนาดนั้นด้วย
บูลลี่
เกรี้ยวกราดมาก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์วันนี้เรายังอยู่กับนักเขียนการ์ตูนหนุ่มผู้ไม่ยอมจากเกาะเราไปไหน
เขาสามมุก ไปไม่ได้
ยังอยู่เหมือนเดิมกับทั้ง3คนโชคเอสโซบัฟโฟและเฮฮาจิ แน่นอนเหมือนเดิมในทุกค่ำคืนเราจะเตรียมมุกที่ดีที่สุดขำที่สุดรื่นเริงบันเทิงจิตที่สุด
กดดันจังโว้ย
<laughs> มาบรรณาการแก่เทพเจ้าเขาสามมุก มุกไหนขำก็จะได้รับการยกย่อง
อืม
มุกไหนไม่ขำก็จะได้รับการถมถุย และลงโทษ
อ๋อ
โดยผู้เชื่อมต่อกับเทพเจ้านั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องฝึกงานคนดีคนเดิมจากรอบที่แล้ว
ครับ
น้องมินสวนสุนันท์
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นชื่อน้องเหรอ
ใช่ไหมอ่ะถูกดิน้องเรียนสวนสุนันท์ไง
ไม่
สวนนันเฉยๆก็ได้
ก็
ไป
น้องมิ้นแล้วก็ต้องเป็นชื่อจริง
โอเคน้องมิน
ฉายาฉายา
อ๋อฉายา
ชื่อสร้อย
อ๋อโอเคโอเค
โอเคน้องมิ้นเป็นไงครับ EP ที่2แล้วที่อยู่กับพวกเรารอบที่แล้วรู้สึกไงบ้าง
สนุกดีค่ะ
สาบานนะ
<laughs>
เสียงหนูไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นน่ะ
ยิ้มยิ้มอ่อนเสมอ
สนุกค่ะ
นะครับและแน่นอนน้องมิ้นก็จะต้อง connecting people กับเทพเจ้าเตรียมบทลงโทษมาลงโทษพวกท่าน
ครับผม
ที่ไม่ขำ
ครับผม
ไม่รู้เป็นนักเขียนการ์ตูนไปทำไม
ครับผม
จะครับผมทำไมคุณชนะบ่อยมาก
<laughs> เอาละค่ำคืนนี้คนแรกที่จะบรรณาการมุกนั้น เทพเจ้าบอกน้องมิ้นมาว่าอยากฟังเรื่องราวของใครครับ
รอบนี้เป็นบัฟโฟก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ว่าแล้ว
แชมป์เก่า
โอเคคราวนี้
สร้างมาตรฐานไว้สูง
เทพเจ้าสั่งมาเลยเพราะว่าแบบไม่มีแบบพี่บัฟโฟค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่มีบัฟโฟเลย
เออ
เทพเจ้าสั่งมาเลย
สนิทแล้วแป๊บเดียว EP เดียว
เทียบเท่าเทียบเท่า
ตบไหล่แล้วเรียกชื่อพ่อแล้ว
เออ
โอเคไป
โอเค อันนี้เป็นเรื่อง อยู่ในยุคคาวบอย
อืม
ณเมืองคนเถื่อนเมืองหนึ่งมีคาวบอยต่างถิ่นควบม้าผ่านมา คาวบอยคนนั้นชื่อสมชายครับ
อืม
เดี๋ยวไอ้สตีฟก็มาด้วย
ชื่อเดิมเหรอ <laughs>
คาวบอยสมชายก็ควบม้าผ่านมาที่เมืองนี้แล้วก็แวะดื่มที่บาร์ประจำเมือง
ครับ
ครับ
ด้วยแบบภาพลักษณ์แบบมาดโหดหนวดเคราแผลเป็นของคาวบอยสมชายเนี่ย
อืม อื้อฮือ
แล้วยังเป็นคนแปลกหน้าของเมืองนี้ด้วย
อื้อฮือ ครับ
พอสมชายเดินเข้ามาในบาร์เนี่ยทุกคนในร้านก็แบบหันมาจ้องมองเขาเป็นแบบเป็นจุดเดียวเลย
เป็นตาเดียวเนาะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับก็คือเหมือนแบบต่างคนต่างก็แบบมัวเมาของตัวเองไป
อา
แต่ปกติไอ้พวกเข้ามาอย่างนี้ไม่เกิดเรื่องทุกที
ครับ
<laughs> แล้ว
แต่เรื่องนี้ไม่มี
อืม
จนกระทั่งสมชายก็ดื่มเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะไปเดินทางต่อ
ครับ
ออกมาหน้าร้านปรากฏว่าม้าที่เขาขี่มาเนี่ยหายไป
เฮ้ย
อ้าวชิบหาย
ที่ผูกไว้ที่หน้าร้านเนี่ยออกเดินออกมาเอ้าม้ากูหายไปไหน
ม้าตัวเบ้อเร่อ
สมชายก็แบบไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรเขาก็นิ่งๆเดินหันหลังกลับเข้ามาในบาร์อีกทีนึง
ครับ อืม
อืม
นั่งตรงที่เคาน์เตอร์ตรงบาร์เทนเดอร์ สั่งเบียร์1แก้ว
อื
ทำไมชิลจัง
ม
แล้วก็หยิบปืนขึ้นมา
อืม
เออ
แล้วยิงลงพื้นปั้ง
ฮะ
โอ้โฮ
จากนั้นเขาก็พูดเสียงนิ่งๆแต่ก็แบบพอเสียงปืนแล้วแบบทั้งร้านก็เงียบหมด
อืม
เงียบอืม
เลยใช่ไหม สมชายก็พูดมาเอาละใครก็ตามที่เอาม้าของข้าไปเนี่ย ข้าให้เวลาจนกว่าข้าจะดื่มเบียร์แก้วนี้หมดเอามันกลับมาไว้ที่เดิมซะ
นี่โหดด้วย
ไม่อย่างนั้นข้าจะทำอย่างที่ข้าเคยทำที่เท็กซัส
โอ้โฮ
แล้วเท็กซัสมาเมืองคนโหดนะ
ซึ่ งข้าเคยสาบานกับตัวเองไว้ว่ามันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
อื้อฮือ
แต่ถ้าม้าไม่กลับมามันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
โอ้โฮ
นี่เป็นเรานะ
โหดโหดโหด
เราไม่ได้เอาไปนะเราสั่นนะ
จากนั้นสมชายก็แบบค่อยๆดื่มเบียร์แบบช้าๆนิ่งๆสุขุมนุ่มลึก
อืมๆ
จนหมดแก้ว
อืม
จ่ายเงินอย่างดีคือถึงจะโหดแต่ก็ชำระเงินถูกต้องตามกฎหมาย
<laughs>
แล้วเขาก็เดินออกมาที่หน้าร้าน
ครับ
ม้ากลับมาอยู่ที่เดิม
โอ
เฮ้ย
ยืน้ผูกอยู่จุดเดิมเหมือนแบบไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนเลย
อา
อืม
โอเคสมชายครับพอสมชายเห็นม้าก็สบายใจเขาก็ปลดเชือกเหวี่ยงตัวขึ้นมาเตรียมที่จะควบออกจากเมือง
ครับ
อืม
แต่แบบบาร์เทนเดอร์วิ่งออกมาจากร้านแบบด้วยความสงสัยเลยแบบ สหายรอก่อน บอกหน่อยเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นที่เท็กซัส
<chuckles>
เอออยากรู้อ่ะต้องโหดมากแน่ๆเลย
อาๆๆๆ
ก่อนแล้วสมชายก็แบบหันหลังกลับมา
อืม
ยกนิ้วเสยปีกหมวกขึ้นนิดนึงมาเท่มาก ที่เท็กซัสอ่ะ ข้าต้องเดินกลับบ้าน จบแล้วครับ
<laughs> เอ้
เฮ้
ย
ย
อ่า
เขา
อย่าให้เกิดเหมือนที่เท็กซัสอีกนะ
เขาไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก
เออ สุดยอดจริง
อ๋อ คือกูไม่อยากเลยกลับบ้านโอ้ยจะบ้าเอ้ยทุกคนก็กลัวนี่
ตัวสั่นเยี่ยวลั่นเลย
เอ อ แม่ อ่ะโอเคถือว่ามุกม้าเท็กซัสนี่ใช้ได้ โอเคนะครับผ่านไปแล้วสำหรับแชมป์เก่าของเราสร้างมาตรฐานไว้ใช้ได้
โอ้
อืม
น้องมิ้นครับเทพเจ้าบอกว่าอยากฟังเรื่องราวของใครเป็นคนต่อไป
ลงโทษเลยไหม
เอาเลยไหม
เดี๋ยว
เอาเป็นพี่เฮฮาจิก็ได้ค่ะ
มาครับจานิฮาจิ
อืม
ของผมมีชื่อเรื่องว่าของขวัญ หลังจากไม่ได้ซื้อของขวัญให้ภรรยานับ10 ปี
อื้อฮือ
สามีสุดเขี้ยวก็อยากจะให้ของขวัญเธอเป็นการแก้ตัวบ้าง
อืม
น้องครับพี่อยากได้น้ำหอมเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานให้ภรรยา
อันนี้คือไปที่ซุปเปอร์ไปที่ห้าง
ไปที่ห้างครับผม
อืม
ได้เลยค่ะนี่ค่ะดีออนกลิ่นใหม่ 3,000 บาทค่ะคุณพี่
อืม
ก็โอเคนะราคานี้
มีแบบเบาๆกว่านี้หน่อยไหมครับแบบขวดเล็กน่ะ
อ๋อ พูดเร็วไปหน่อยจริงๆมันไม่เบาสำหรับพ่อบ้านโอเค
อา
มีค่ะนี่เลยค่ะ 1,000 บาทค่ะ
อืม
อืม
แบบ มีเล็กกว่านี้อีกไหมครับ
โอ้
<laughs>
แต่
งบเติมเกมหมดแน่เลย
มีค่ะคุณพี่อันนี้500แล้วก็อันนี้300 บาทค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
โอ้โฮ
กันเหนียว
เสนอมาเลย
พนักงานอะไรพนักงานขายที่ดี
อ
อืม
มี option
าๆ มี option
แต่สามีเขี้ยวกว่า
อ้าว
น้องครับคือแบบว่า พี่อยากได้อะไรที่มันถูกจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
พนักงาน สาวก็เดินเข้าหายไปในร้านสักพัก
ครับ
อืม
แล้วก็กลับมาใหม่พร้อมกับกระจกราคาถูกๆในมือ
อืม
อืม
นี่ค่ะคุณพี่ ชิ้นที่อยู่ในกระจกเนี่ยราคาถูกที่สุดแล้วค่ะ จบครับ
เอ
เออ
ก็คือสามีเนี่ยส่องตัวเอง
โอ้
มึงเนี่ยแหละถูกที่สุดแล้ว
โอ้
เออ
โหปากจัดมากเมื่อกี้ยังชมอยู่เลย
คมคายคมคาย
เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยเป็นพนักงานที่ดีมี
เออ
<chuckles>
option ตอนนี้มึงกลับมาจีบปากจีบคอเลย
อืม
แม่ ร้ายนะคะคุณพี่เรียกผู้จัดการมาเลย <laughs> โอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวของอาจารย์เฮฮาจินะฮะ
<chuckles> ครับ
คนสุดท้ายอาจารย์โชคเอโซลุยเลยฮะ
ครับ เรื่องผมครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณตา 2 คน
ครับ
ครับ ก็เขาสนิทกัน
อันนี้ไม่มีชื่อ
ก็
ชื่อสตีฟกับสตีฟ
เดี๋ยวมา
<laughs> เดี๋ยวมาโอเค
ครับ เขาสนิทกันก็พาชวนกันไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะประจำ
อืมสุขภาพสุขภาพ
ก็ทุกอาทิตย์ก็จะนัดกัน
อืม
วันละ แบบอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เงี้ย
อืม
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งแบบ คุณตาคนแรกเนี่ย ให้ชื่อว่าเป็นสตีฟไอแล้วกัน
สตีฟไอ
อืม
เขาก็ไอ
อ๋อ
ไอแคกๆๆ
อ๋
ไม่สบาย
ไอ
อ
ไอนี่คือชื่อตามกายภาพเลย
ใช่ๆ
โอเค
เขาก็ไม่สบาย ส่วนสตีฟอีกคนหนึ่ง <chuckles> ก็เป็นสตีฟไม่ไอ เป็นชื่อคุณตาอีกคนหนึ่ง
<chuckles>
อ๋อเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
จะได้เรียกกันถูก
อา
สตีฟไม่ไอก็เลยสงสัย เฮ้ย ไม่สบายเหรอเพื่อน เป็น
อา
อืม
ห่วง เป็นห่วง เป็นไงบ้าง
อาๆ
สุขภาพช่วงนี้ อะไรอย่างงี้ สตีฟไอก็เลยว่า แย่ ช่วงนี้แก่ก็แก่
อืม
อากาศก็เปลี่ยนแปลง
อืม
สุขภาพก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
อืม
แล้วสตีฟไม่ไอก็เลยถามว่า โอ้โห น่าสงสาร ดูแลสุขภาพหน่อย
เออใช่
อืม
แล้วก็เนี่ย แล้วลูกหลานมาดูแลบ้างไหมล่ะ
อา
อืม
สตีฟไอก็บอก โอ้ย ลูกหลานยิ่งพูดถึงยิ่งหนักใจ
ทำไมอะ
อืม
เพราะลูกหลานนับวันนะ ยิ่งจะแช่งชักหักกระดูก
โอ้
ให้ข้าตายทุกวัน
แย่พวกเด็ก
โอ้โฮ
เออ
อกตัญญู
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ
อืม
อยากจะเอามรดกข้าสิ
<chuckles>
เอามรดกข้าเยอะ
เอ
อ๋อ
<chuckles>
อ
ก็อยากให้ตาย
เออแล้วกูชักอยากด้วยแล้วเนี่ย <laughs> อา
<laughs> แล้วก็แบบ พอพูดไปพูดมาก็แบบ แล้วก็ถามถึงสตีฟไม่ไอบ้าง
อืม
เออ แล้วว่าแต่แกล่ะ สตีฟไม่ไอ
<chuckles>
สุขภาพแกเป็นไงบ้างก็บอกว่า
ครับ
โอ้ย ข้าแข็งแรงดี
อืม
อืม
อ๋อ แล้วลูกหลานแกไม่อยากให้แกตายบ้างหรือไง
อ้าว
<chuckles> โอ้ย
<laughs>
สตีฟไม่ไอก็เลย โอ้ย ลูกหลานข้าไม่สนใจหรอก
อา
ลูกหลานข้ารู้ว่าข้ามีมรดกอะไร
อ
อา
เพราะอะไรเหรอ
า
นู้น แกดูคุณปู่อายุ 150 ที่อยู่วิดพื้นอยู่กลางสนามนั่นน่ะ ปู่ข้าเอง
อ๋อ
อ๋อ
<chuckles> ยังอยู่เลยเออ
อ๋อมรดกยังมาไม่ถึง อ๋อ โอ๊ยตระกูลนี้อายุยืนว่ะ
<laughs>
เออ เย
เฮ้
้
ย
คือที่ไม่อยากให้ตายเนี่ยคือมันยังไม่ถึงมันมีขั้น
อา
อา
ตอนของมันอยู่
อ
ใช่
อ๋อ
าๆๆๆคือเป้าหมายของลูกหลานอะคือคุณปู่ที่วิดพื้นนู่น
<laughs> เอาไปลุมเลยแช่งกันทุกวัน
เออ
อืม
แม่เป็นตระกูลที่น่ารักจริงๆนะฮะ
จริงเหรอ
<chuckles>
<laughs> โอ้
รักปู่มาก อืมครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับกับสามมุกโอ้ยวันนี้พวกคุณผมว่าถือในฐานะของหัวหน้าเผ่าแล้วคมคาย
คมคาย
แล้วก็เป็นการยกระดับเขาสมุกของเราให้สูงขึ้น
คมคาย อ
อ๋อ
ื
<laughs>
นะครับผม
ม เหรอ <chuckles> โอเค
แล้วว่าจากเดิมนี่แค่เนินใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่อยากพูด
<chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะรู้กันว่าใครจะโดนลงโทษนั้นอยากรู้ก่อนว่าบทลงโทษที่เทพเจ้าเขาสมุกเตรียมมาเพื่อบอกผ่านน้องมิ้นนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ครับน้องมิ้นครับนี่ยังอยู่ไปเนี่ย
<laughs>
เนื้อหงายขำตก
อยู
น้องเขาขำกลิ้งอยู่ตะกี้
่ <chuckles>
อ่ะเป็นไงน้องมิ้นเอาเรื่องอะไรดีวันนี้ทำอะไรดี
เอาง่ายๆแล้วกันค่ะ
สาบาน
<chuckles>
ว่า
ท่องสุดคูณถอยหลัง
โอ้
อีกแล้ว <chuckles>
สูตรคูณถอยหลังเอาสักแม่หนึ่ง
อ
ใช่
เอาแม่ง่ายๆ
ืม
ไม่ง่าย
เอาแม่
แม่คงคา
แม่สิบแม่
<chuckles>
ๆอ๋อ
สิบ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเดี๋ยวไปว่ากันว่า
อ
อ
เป็นแม่อะไร
า
าๆๆๆ
ค่ะ
นะครับผมขึ้นอยู่ว่าโดนกี่คนด้วย
<chuckles>
อ่ะนั่นแหละนะฮะบทลงโทษก็คือท่องสูตรคูณถอยหลังสักหนึ่งแม่
โอ้โฮ
อืม
นะฮะโอเค และแน่นอนเทพเจ้าความสมุกตัดสินใจแล้วมีบัญชาลงมาแล้วผ่านน้องมิ้นแล้วว่าวันนี้ร่วงกี่คนรอดกี่คนครับ
อื้อฮือ
รอดหนึ่งค่ะ
โอ้
โอ้โฮรู้เลย
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
รู้เลย
ลุ้นๆๆๆ
มาตรฐานมั่นคงชัดเจน
โหดจัดโหดจัด
นะครับผมและชื่อที่น้องมิ้นจะพูดนั้นคือผู้ที่รอดจากค่ำคืนนี้ได้แก่
พี่โชคเอ็กโซค่ะ <chuckles>
เฮ้
เฮ
ย ปู่
้
สตีฟไอไม่สตีฟ
สตี
สตีฟ
ไม่ไอ
ฟไอ
ไม่อาย
อ๋อ
คนแก่ก็ยังได้ผลเสมอ
ทำไม
มุกคนแก่
เออ
อ่ะทำไม
ชนะ
น้องอาจจะแบบผูกพันกับคนแก่หรือเปล่า
ว่ะ
เออ
ใช่ไหมหนูมีปมอะไรในใจหรือเปล่าคะ
<chuckles>
อ่ะทำไมอ่ะสตีฟไอสตีฟไม่ไอมันยังไง
ไม่ มันก็ตลกดี
อ๋อ
โอเค
<chuckles>
เออจะทำไมก็ตลกแล้วเออ
เออก็บางทีก็ไม่ต้องมีเหตุผลเออ
ใช่เผื่อบางทีเขามีอธิบายไง
อา
<chuckles> แล้วคุณจะทำไมล่ะ
แต่นี่เขา
ก็ตลก
โอเคคุณชนะแล้วโอเคแต่ของอาจารย์โชคเอโซเอ้ยไม่ใช่ของอาจารย์บัฟโฟและอาจารย์เฮจิก็ดีนะเอาจริงๆแล้ว
<laughs>
อืม
อ่ะก็ไม่ได้
ก็แสดงว่าคราวนี้ก็คือแบบเพดานสูงลิบเลย
ใช่ค่ะ
เพลงสูงก็
แต่คุณโชคเขาไอทะลุเพดาน
<laughs> โอเคแล้วก็
น้องอาจจะเมตตาก็ได้แบบสลับ ๆ
แต่คุณอย่ามา
ไม่เอานะไม่เอาอย่างนั้นนะโอเคก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์โชคเอโซด้วยนะครับส่วนอาจารย์บัฟโฟและอาจารย์เฮจิก็ปรับปรุงกันต่อ
เฮ้ย
ท่องสุดโขนโอ้โฮตกเลขด้วย
ไป นะฮะ
<chuckles>
ขอบคุณมากๆนะครับน้องมิ้นที่อยู่ด้วยกันเป็นร่างทรงในเทปที่2ครั้งนี้นะครับผมสัปดาห์ถัดไปหวังว่าจะให้เกียรติกับพวกพี่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
และแน่นอนฝากทุกท่านทำการบ้านอย่างดีมาด้วย
<laughs>
กับรายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์ ทางkaihuaror .com Spotify SoundCloud YouTube และทุกช่องทางของเราเลย ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
ับ
มาไวไปไววู้
เว้ย
โอ้
หิวหิว
เฮ้ย
เอาล่ะ แม่อะไรดี
แม่เก้าไหมคะ
แม่
แม่เก้าแม่
<laughs>
เล่นของโหด
เก้าก็ แม่เก้าก็ไอ้นี่อยู่นะ
อ่ะแม่เก้าส
ไอ้นี่คืออะไร
ลับกันดีไหมแบบเหมือนว่า
ยาก
โอ้
9คูณ12ก็จะเป็นว่า
11
9
นี่11นี่12อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โหไหนบอกว่าเอาง่ายๆ
12 11 10อะไร
12 11 10หมายถึงว่า9คูณ 10
9 คูณ12 9 คูณ 11 9
9 คูณ12 เป็นเท่านี้9คูณ11เป็นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยถอยหลังไปโอเคไหม
อ๋อ
เริ่มที่อาจารย์ เฮฮาจิ
12 9 92 108
91ก็99
90เป็น90
99 81
99หรอ98 72
โอ้เก่งจัง
97 63
โอ้โฮ
97 96 54
เฮ้ย
95 45
โอ
เฮ้ย้
94 36
โห
โอ้โฮ
93 27
เฮ้ย
โอ้ย
92 18
เฮ้ย
919
เฮ้ย
900
เอ้ พบกับรายการเขาสามมุกรายการโชว์มุกทุกวันศุกร์ทาง
Spotify
และทาง
SoundCloud
และทาง
YouTube
และทาง
ขายหัวเราะ .com
kaihuaror.com
เฮ้
Go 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 go.